คุณผู้ชมคะขณะที่ในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาก็กำลังตื่นตัวกันอย่างมากนะคะเพื่อที่จะติดตามคนไทยที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซียค่ะหลังจากที่มีรายงานว่าพบกลุ่มคนกลุ่มใหญ่นะคะที่ไปร่วมงานศาสนพิธีที่ประเทศมาเลเซียแล้วพบว่าติดเชื้อก่อนที่มาเลเซียจะตัดสินใจ ปิดประเทศในวันนี้นะคะซึ่งมีรายงานว่าน่าจะพบว่ามีคนไทยติดเชื้อเพิ่มจากการไปร่วมงานนี้เพิ่มอีกสิบคนและขณะนี้กำลังอยู่ในข่ายที่จะต้องเฝ้าระวังอีกด้านหนึ่งวันนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ก็คือคนจำนวนหนึ่งก็พยายามที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านการเดินทางพรมแดนตามธรรมชาติเพื่อไม่เพื่อที่จะไม่ต้องเดินทางผ่านจุดที่มีการคัดกรองติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
เพราะมีเพียงแม่น้ำโกลกกั้นและมีช่องทางท่าข้ามผิดกฎหมายตามแนวพรมแดนมากถึง เก้าสิบสี่ ช่องทางทำให้คนไทยและคนมาเลเซียบางส่วนยังสามารถใช้เรือในการข้ามฝั่งไปมาได้แม้วันนี้จะเป็นวันแรกที่มาเลเซียประกาศปิดประเทศเพื่อสกัดกั้นไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งฝั่งไทยและมาเลเซียมีเจ้าหน้าที่มาประจำการบริเวณท่าเรือและจุดผ่อนปลนเพื่อป้องกันการเข้าประเทศโดยไม่ผ่านการคัดกรองโดยเฉพาะในฝั่งไทยซึ่งทางจังหวัดนราธิวาสสั่งปิดจุดผ่อนปลนเหลือไว้เพียงสามด่านและให้ผ่านด่านหลักสามด่านในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่สามารถคัดกรองและสอบประวัติได้ การปิดประเทศและงดทำกิจกรรมเกือบทุกกิจกรรมของมาเลเซียทำให้คนไทยหลายพันคนตัดสินใจเดินทางกลับประเทศโดยเฉพาะคนไทยที่ประกอบกิจการในร้านอาหารต้มยำกุ้งรัฐกาลันตันหลายคนบอกว่าการปิดประเทศของมาเลเซียกระทบอย่างหนักต่อคนไทยที่ไปหางานทำจึงตัดสินใจกลับบ้านเพราะคำสั่งปิดยาวนานไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เช่นเดียวกับผู้ที่มีอาชีพขับรถบรรทุกส่งสินค้าระหว่างประเทศบอกว่ามาเลเซียผ่อนปลนให้เฉพาะคนขับรถบรรทุกสินค้าประเภทผลไม้เพียงอย่างเดียวและต้องส่งสินค้าแบบเช้าไปเย็นกลับทำให้ขาดรายได้ทันที
ก็กลัวกลัวผมกระทบถ้าด่านโกลุกกับอ่า ลันตูเนี่ยถ้าคนโกลุกไม่เข้าไปซื้อของที่ลันตูก็ ฝั่งนู้นก็ขาดรายได้ฝั่งนี้ก็ขาดรายได้ ก็
กระทบกันทั้งสองฝั่งเลย
ถ้าสองฝั่งครับ
อ๋อนี่พอรู้ว่าปิดด่านวันนี้ก็เลยกลับกับเพื่อนปกติไปทำอะไรที่โน่นคะ
ใช่ครับ ครับครับ อืมอยู่ร้านต้มยำ
ร้านต้มยำ
ครับ
อืมแต่นี่ก็คือต้องกลับยาวเลยสิบสี่วัน
อ่าครับ
อืมแล้วแบบมีรายได้อะไรไหมหรือว่าตอนนี้ต้องหยุดไปก่อน
หยุดไปก่อนครับ พอดีว่ากลับไปหาที่บ้านก่อนครับ
ตลาดตาบาซึ่งเป็นตลาดชายแดนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแทบจะกลายเป็นเมืองร้างหลังการปิดประเทศแม่ค้าตลาดตาบาคนนี้บอกว่าปกติจะมีรายได้จากการขายอาหารไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน บาทแต่วันนี้ขายได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกับเรือโดยสารข้ามฟากที่ต้องหยุดให้บริการเช่นกัน หลังจากวันนี้อีก สิบสาม วันนะคะอาจจะต้องมีการตรวจสอบผลกระทบต่อเศรษฐกิจหลังจากที่มาเลเซียนั้นได้ปิดประเทศในวันนี้ค่ะขณะเดียวกันการตรวจสอบคนไทย หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่เดินทางจากการเข้าร่วมกิจกรรมในมาเลเซียพบนะคะว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมค่ะ ขณะที่ผลการตรวจสอบคนไทยที่ผ่านด่านพรมแดนประกอบจังหวัดสงขลาก่อนการปิดประเทศมาเลเซีย แปด คนพบว่าเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังจำนวน สอง คนและจากการตรวจสอบคนไทย ยี่สิบสาม คนในจำนวนคนไทย หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่เดินทางกลับจากการชุมนุมผู้เผยแพร่ศาสนาในประเทศมาเลเซียซึ่งพบผู้ติดเชื้อพบว่าเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง แปด คนทำให้ขณะนี้มีผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังในจังหวัดสงขลาเพิ่มเป็น สิบสอง คน
นะครับ เราก็ไม่ได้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 นิ่งนอนใจ แต่ขอให้เชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งคือเคสนี้จะเป็นบวกหรือไม่บวกเนี่ยเคสทุกเคสที่มีอาการพวกนี้ถูก ได้รับการดูแลที่โรงพยาบาลเท่านั้นครับ ไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะไปอยู่ในชุมชนได้ไม่นั้น
ส่วนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จากการตรวจสอบคนไทยที่กลับจากการชุมนุมผู้เผยแพร่ศาสนาในมาเลเซีย หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนได้ตรวจคัดกรองแล้ว หกสิบหก คนพบผู้ติดเชื้อ สอง คนที่ยืนยันแล้วและได้มีการนำตัวญาติและผู้ใกล้ชิดมากักตัวหลายคนโดยพบว่าบางคนมีอาการไข้สูงจึงต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ ติชิลาพุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน